อันนี้เป็นเมนูขนมจีนน้ำยานะคะ อันนี้เขาทำกันเสร็จแล้วเนาะ มาไม่ทัน แปดโมงครึ่งยังไม่ทัน <laughs> แล้วก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ ยกออกเสิร์ฟขายกันเลยค่ะเคียงเนาะ
ขับรถแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ก็
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังซอยวชิรธรรมสาธิต ห้า
โหระพาถั่วงอกนะคะ ก็มีหัวปลีหัวปลีถั่ว
안녕하세요
นี่กำลังหั่นผักบุ้งด้วยผักกาดนะคะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอย
กับขนมจีน ผักบุ้งนะคะรอน้ำเดือดมันจะได้ไม่ดำแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนะคะ
ตักเลยใส่เกลือหน่อย เออใส่เกลือหน่อยเลย
อันเนี้ยจะลวกไปกิน
เฮ้ยใส่น้ำมันนี่ไปไหนอะ
ลวกไปกินกับขนมจีนนะคะ
น้องจ๋าไปเอาน้ำมันห้องรู้ไหมพี่ถุงเลยห้องอาจารย์อะ
น้ำมันถุงนึงค่ะ
ใส่น้ำมันในนี้เหรอคะไม่ไม่เกี่ยวอ๋อไม่เกี่ยว อันนี้ก็ลวกลวกพอสุกนะคะ ไปกินกับขนมจีน
ไปปล่อยมันเดือดจะไม่ต้องคน
เทเทคนิคเลยเทคนิคเลยต้องให้
ปล่อยให้มันสุกเออให้มันสุก ลองน้ำไปครึ่งกระมังเลยนะ
ให้ไฟเดือดนะคะใส่เกลือนิดนึง
นี่เอาบางแค่แต่ลองมาครึ่งกระมังเดี๋ยวน้ำมันใส่
ที่ให้ไฟเดือดเพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่ดำใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะเดือดแล้วนะคะ ใส่น้ำมันในอันนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตักผักบุ้งมาใส่เลย เทคนิคนะคะเคล็ดลับเคล็ดลับ
แล้วก็ปิดไฟเลยไหมคะอาจารย์
ตักเลยค่ะ ตัก ตักเตงตักเลย ตักเลย
มันไม่ลวกเหรอ
ไม่ค่ะ
แล้วมันเหลือนี่ได้ไงอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันอ่ะ ลวกไหม
พอช้อนนี่นะใส่นู่นนะ แล้วคุณงอกใส่แล้วก็ปิดไฟเลยแล้วก็ตักขึ้นเลยคุณงอก
แล้วถั่วงอกก็คือแยก แยกกันใช่ไหมคะ
แยกแยก
แต่ช้อนให้หมดก่อนจะใส่นะแล้วตักคุณงอกแล้วคุณงอกใส่ปิดแก๊สปุ๊บแล้วตักขึ้นใส่กระมังเลยนะคุณงอกเลยอะไรช้อน
ถั่วงอกนะคะ
จุดแก๊สตรงไหน
ขึ้นเลย เอาเอาขึ้นก่อนเลย
ถั่วงอกนี่ใส่ปุ๊บปิดแก๊สแล้วก็ช้อนขึ้นเลยนะคะ
ช้อนขึ้นเลยช้อนใส่กระมังเลยลูก
ช้อนแกะใส่กระมังเลยนะคะ
ไม่ต้องใช้น้ำเย็นใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องทำไมเอาถั่วงอกมาลวกเหรอ
ไม่ต้องใช้น้ำเย็น
มันเหลือในกระมังใครวางไว้ให้เนี่ย อ้าวเหรอ ไม่เป็นไรลูกขึ้น.